59
นักเรียนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีนะคะ
เห็นไหมฮะ เนาะ
สวัสดี
โอเค
สวัสดี
วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของสัปดาห์ที่แล
เดี๋ยวที่ผมจะส่งเป็นลิงก์วิดีโอไป้ให้
ว ทบทวนเรื่องการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้คุณครูขออนุญาตให้เป็นคลิปเนาะให้นักเรียนดูเป็นคลิปนะคะ
นี้ พรุ่งนี้ก็
วันนี้เป็นการทบทวน
จะส่งเป็นคลิปวิดีโอไว้เหมือนกัน
ให้นักเรียนตั้งใจดูนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะอยู่ วิดีโอแล้ว
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใน
จะรีบไปไหนแล้วคุยไปก่อนสิ
รายวิชาสุขศึกษาของ
คุยไปก่อนสิ
ได้ยิน
เรานะคะ
จะเอาข่าว
เสียงไหม
ในระดับชั้นป
ดีไหม
คะลูก
.3 นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา
เนี่ยได้ข่าว
ไม่
เห็นไหม
ไม่ได้ยินค่ะ ได้ยินเขาได้ยิน
ค่ะโดยในครั้งที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้กันไป
ได้ยินแต่เบามาก
ประกอบของ
ยังไม่รู้
เบามากเหรอเดี๋ยว
สมรรถภาพทางกาย
รอหมอประกาศก่อน
นะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายที่เด็กๆได้เรียนไป
ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่ ชอบเราอยากเจอ คิดถึงเพื่อนหรือคิดถึงครู
มีกี่องค์ประกอบคะ
ได้ยินเสียงไหมลูก
โอ้โห
ปลายทาง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันไป
แต่
องค์ประกอบ
เขาหลาย
ได้ยินเสียง
ของ
คน
ไหมคะ
สมรรถภาพกายมีอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
แต่
ได้ยิน
ก็แยกกัน
ได้ยินนิด
ไปแล้วนะคะ
เดียวค่ะ
เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะมีทั้งหมด
แต่เสียงครูดังมากเลย
อย่าง
บ้านก็
แต่หน้าจอ
นะคะ นะคะ
ห้าองค์ประกอบนะ
จำกันได้
วิดีโอที่ครูให้ดูเสียงเบามาก
ดูนะ
ไซส์ได้
ในองค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ
เรียนได้
มัน
จะเป็นเรื่องของ
ก็ เราก็ต้องหนึ่งเราต้อง
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั่นเอง
เป็น
แล้วก็ในองค์ประกอบที่สองจะเป็นเรื่องของความอดทนของกล้ามเนื้อ
เรื่องของใช้ส่วนตัว น้ำการ
นะคะ
นี่น้ำ
องค์ประกอบที่สามนะคะจะเป็น
เองก็รู้อยู่เห็นกันอยู่
ในเรื่องของความอ่อนตัว
นะครับ
นะคะก็เป็นใน เรื่องของความอดทนของ
เขาก็อยากให้เขาใช้สิครับเขาอยากให้เขาใช้
ระบบ หมุนเวียนโลหิต
คือ
นะคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะนั่นก็คือพลัง
คนต้อง
ยก
กล้ามเนื้อนั่นเอง
นะ
นะคะโดย
นั่นเองก็ต้อง
มัน
นี้นะคะก็จะเป็น
นะ อะไรนะเขาบอกอะไรนะคุณหมอ
รูปภาพนะคะ
ภาพมันกระตุกอะค่ะ
องค์ประกอบ
อะไรนะลูก
คุณหมอ
นะคะที่
กระตุกค่ะและเสียงมันก็ติดติดขัดขัดอะไรก็ไม่รู้
เสนอว่าคนใน
ภาพกระตุกใช่ไหมคะ
เราติดโควิด ฉะนั้นเราจะดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุด
โอเคงั้นคุณครูสอนเองเนาะ
นะ เรา ใช่เราก็ต้องสวมหน้ากากไง
ให้ดูกันไป
เลยเก็บ
สวมแมสตลอดเวลา
ตามนั่งนะ
มันถามว่ามันปลอดภัย 100% ไหมมันก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
ยังไม่ 100% เต็มที่แต่ถามว่าถ้าเรารักษาตัวเอง ผมเชื่อว่าเราก็ป้องกันได้ ว่า
วันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนกันด้วยเรื่องการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย
สมมติเขาสมมติ
นักเรียนรู้จักคำว่าสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายไหมลูกรู้จักไหมคะ
ฉะนั้นถ้าไม่สมมติเนี่ย ดูแล อยาก
ปื้
เปิดปุ๊บ
ไม่
ใช่
รู้จักได้
เห็นไหมเราจะเห็นว่าเพื่อนเราบางคนก็ไม่ยอมสวมใส่แมส
ไม่รู้จักได้ไหมไม่ได้นะเพราะเราสอนไปแล้วการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายก็คือ
ฉะนั้นเราต้อง ดูแลตัวเองในการ
การออกกำลังกายมันออกกำลังกายในทุกๆวันใช่ไหม
ใส่แมสเรารักษาระยะ ไม่ใช่โอ้โหคิดถึงเพื่อนกระโดดกอดคอเพื่อนในวันแรก
ทีนี้เรามาทบทวนก่อนทบทวนองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเห็นไหม
นะ
การออกกำลังกายการทำแบบเดิมซ้ำๆแล้วก็เปรียบเทียบสมมติว่าอย่างวันนี้เราวิ่ง 50 เมตร
ฮะ อ่ะ ถาม เปิดแล้วนะครับ
ในเวลาได้เวลาเท่าไหร่สมมุติว่า 50 เมตรวิ่งไป2 นาที
โอกาส ที่จะเปิดตอนนี้ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเหมือนกันตอนนี้นะแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่
วันที่ 2 50 เมตรได้กี่นาทีวันที่3
นะ
50เมตรได้กี่นาทีเพราะฉะนั้นสถิติมันต้องดีขึ้นใช่ไหมลูก
ไม่หายหรอกมันไม่มีทางหายจากโลกนี้หรอกมันยังอยู่กับเรา
ใช่ไหมคะ
อีกนานแต่
แล้วก็หอบ
ถามว่า
เหนื่อยให้น้อยลงใช่ไหมวันแรกเราอาจจะวิ่งแบบวิ่งเหนื่อยมากๆเลยแต่พอวันต่อต่อไปเราก็
เราก็ต้องดูแลตัวเอง โอ้ยของ
วิ่งปกติใช่ไหมคะ
คุณหนุ่มไม่ต้องกักตัวแล้วคุณ
เปรี้ยวไก่นี่จิกเสือ
อะไรนะลูก
คุณครูที่เรียนที่ฉีดวัคซีนครบหมดแล้ว
ทีนี้เรามาดูการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเราจะสร้างยังไงได้ล่ะ ฮะ
อะไรนะ
มันดัง
แวะหาอะไรนะ
อะไรนะคะ
มันดังพ่อได้ยิน
แวะหาอะไรนะ
อะไรนะ
หนูไม่ได้ยินเสียงครูเลยอ่ะ หนูได้ยินแต่เสียงคุณหนุ่มอย่างเดียวเลย
อ้าวทบทวนเรียนก่อนไปคุยเยอะเลย
เสียงใครนะลูก
เดี๋ยวคุณจะ
คุณ หนุ่มอะค่ะ
มีวิดีโอให้ดู
หนูไม่ได้ยินเสียงครูเลยได้ยินแต่เสียงครูหนุ่ม
ให้ศึกษาในหนังสือตามหน้าอะไร
ครูหนุ่มคะ
90 ถึง 92เดี๋ยวนะครับมีคนแซ
ครูหนุ่มคะ เด็กบอกว่าหนูไม่ได้ยินเสียงครูแต๊กเลยได้ยินแต่เสียงครูหนุ่ม
วด้านหลังผม ด้านหลังผมนะ มีคุณแป๊ะโผล่ข้างหลังนะครับ เป็น background พื้นๆอยู่ข้างหลังนะฮะ
โอ้
ฮะ
โอเค
คุณแป๊ะบอกให้คุณหนุ่มกระโดดตบ200
คุณครูมาทำงานร่วมกันเนาะวันนี้คือเสียงจะดังมากๆเลยก็ให้นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูหน่อยนะ
โอเคครบแล้ว 200 อ้าวต่อ ให้ทำให้ดูหนังสือประกอบ
โอเคให้นักเรียนดูตามอันนี้คุณ
นะครับต่อแล้วทำ แบบฝึกหัดหน้าอะไร
ให้แป้งอ่านให้ฟังดีกว่า
หน้า19นะครับแล้วส่งมาห้องนะฮะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องนี้แป้งอ่าน
ใครมีคำถาม ทั้งวันเดี๋ยวคุณ
บอกวิธีการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆ ฝึกปฏิบัติการสร้างเสริมสมรรถภาพทาง
โอเค
ให้นักเรียนดูนะลูกนักเรียนจะได้เข้าใจนะลูกนะ
กาย เห็นความสำคัญของการสร้าง
ไว้
เสริมสมรรถภาพทางกาย
9ครับเห็นไหมครับ
ก็คือคำถามคุณครูขอตั้งคำถามว่า
ศึกษาข้อมูลตามคลิปวิดีโอที่คุณจะส่งไปให้ใน YouTube นะครับ
นักเรียนคิดว่าการสร้างเสริมสมรรถภาพหมายถึงอะไรที่คุณครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้ไหนลองตอบคำถามคุณครูซิ
แล้วดูหนังสือประกอบหน้า 90 ทำแบบฝึกหัดหน้า 19 นะครับ
การสร้างเสริมสมรรถภาพหมายถึงอะไรมีใครตอบได้
แล้วคุณหนุ่มได้คุย
การออกกำลังกายค่ะ
ไหม การออกกำลังกายอย่างซ้ำๆเป็นประจำใช่ไหมคะ
ครูแอน
ค่ะ
การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย
นะ ก็
การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย
ถามว่า ทำแล้วส่งยังไงเหมือนเดิมครับใส่หน้าในหนังสือแล้ว
เป็นการปรับปรุงสภาวะ ของร่างกายให้ อวัยวะต่างๆเนี่ย
ส่งเข้ามาในลิงก์เอ้ยไม่ใช่
ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและมีการทำงานประสานของระบบต่างๆในร่างกายเป็นอย่างดีใช่ไหมอย่างเช่นวิ่งทุก
สิ่งเข้ามาในห้องไลน์ห้องเรา ส่งเข้ามาในไลน์ห้องเราโอเคไหมฮะ
อืม
วัน
โอเคโอเคนะฮะ
วันที่ 5วันที่ 6 ก็
ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ
จะเหนื่อย
เดี๋ยวมาแล้วไม่ได้เช็คชื่อเช็คชื่อก่อน
น้อยลงนิดนึง มีใครยังไม่ส่งกันบ้านในสัปดาห์ที่แล้วไหมคะ
โอเคนะฮะ เข้ามาเช็คนะฮะ
มี
แล้วค่ะ
วันพฤหัส
ใคร
เจอกันที่โรงเรียนนะครับวันพฤหัสเจอที่โรงเรียน
ยกมือ ยกมือเร็ว ทำงานตามหลังส่งด้วยนะคะคุณครูจะให้คะแนนแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้หลักการสร้างสมรรถภาพทางกายหลักการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายคือหนึ่ง
อะไรนะ ไม่รู้เลย
ควรคำนึงถึงความปลอดภัยทุกครั้งที่เราจะเล่นกีฬาหรือจะออกกำลังกายนักเรียนจะต้องเป็นไงลูก
ไม่รู้จริงๆไม่รู้ มาปุ๊บเห็น
คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักรู้จักประมาณตนเองใช่ไหมแล้วก็ความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคลใช้น้ำหนักในการฝึกต้องระวังถึงผลเสียด้วยเสมอแล้วก็อะไรโลกข้อสุดท้ายเลยหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายก่อนหลังรับประทานอาหารทันทีอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวใส่นาฬิกาก่อนนะ เจอก่อนเพราะว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วไม่รู้ ไม่รู้ ใครมีคำถามอื่นไหมวันนี้ ก็ไม่รู้
วันนี้
เอาที่มาขีดเยอะ
นะคะ เรา
ๆคืออะไรอ่ะ
ถือว่าเราทบทวนในสัปดาห์ที่แล้วอ่ะใครยังไม่ส่งกันบ้านยกมือก่อน ใครยังไม่ส่งกันบ้าน
อะไรก็งง
น้ำหนาวยังเหรอน้ำหนาวยังไม่สั่งกันบ้านหรือว่าบิดขี้เกียจลูก
อ่ะใครมีคำถามก่อนที่จะส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวครูหนุ่มจะส่งลิงก์ให้ทบทวนนะทบทวนบทเรียนนะ
มีไหม อ่ะวันนี้คุณคร
แล้วมีคำถามนะครูหนุ่มูถามว่า
ขอเก็บคะแนนกลางภาคของวิชาพละ
โอ้ยเดี๋ยว
ขอเก็บคะแนนกลางภาคของวิชาว่ายน้ำนะลูก
รอครูประจำชั้น ส่งไปให้ว่าจะเอา
อ่ะให้นักเรียนอัดคลิป ห้องนี้คุณครูให้นักเรียนอัดคลิปยังอัดคลิปออกกำลังกายยังลูก
อะไร แต่ถามว่าแล้วเด็กเด็กต้องมาไหม เด็กๆต้องมาไหม
อัดคลิปออกกำลังกายหรือยัง
เด็กๆต้องเรียนต้องมาไหม
เคยแล้วครับเคยแล้วครับ
ต้องมา ต้องมาแต่ว่า
อัดไปตอนออกกำลังกายรอบที่แล้ว
คราวนี้เป็นการออกกำลังกายแบบคูณดาวนักเรียนรู้จักคำว่าคูณดาวไหมลูก
เอามาเรียนเนี่ย
เป็นการ
โล
ใครถามนะ
วอร์มก่อนออกวอร์มก่อนเล่น ก็คือการออกโดยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 10ไม่ใช่แบบการวิ่งเข้าใจไหมคะที่คุณครูเคยพานักเรียนทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อ้าว เอามาทำไมไม่ต้อง ใครมีคำถาม
เข้าใจไหมคะ ให้นักเรียน
เข้าใจ
ทำมาคนละ10 ท่า
เอาไงดีจะตอบว่าอะไรดีไม่รู้อ่ะ
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคนละ10ท่าน้ำหนาวเข้าใจไหมลูกน้ำหนาวเป็นนักกีฬาฟุตบอลนักหนาน้ำหนาวต้องทำได้ใช่ไหมที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแข
ยังไม่รู้ ใช่ใช่กรุณาไปอ่านไลน์ด้วย
นขา นับท่าละ10 โอเคไหมลูก
นะอ่านไลน์ผู้ปกครองดูที่ว่า
นับท่าละ 10
เตรียมปากกามาเตรียมสำเนาบัตรมา
สมมุติว่า นักเรียนก้นหัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่รู้ อ่ะ โอเค นะฮะ รีบทำกันบ้านรีบดูคลิปวิดีโอแล้วทำนะจะส่งไปให้
โอเคไหมคะ แล้วก็นั่งใช่ไหมแล้วก็นั่ง
โอเคนะเอา
ยืดขาออกใช่ไหมคะ
ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ หน้า19
คุณครูเคยสอนแล้วนะการยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช่ไหม
ที่สโมสรผมก็ทำแบบนั้นครับ
เช็คชื่อนะ
โอเค
เช็คให้แล้วนะ
ใครไม่เข้าใจมีคำถามยกมือ
เดี๋ยวเจอกัน
คุณครูให้นักเรียนไปอัดคลิปออกกำลังกายแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคนละ10ท่าท่าละ10วินาทีโอเคไหมเอ่ย
เดี๋ยวนะ เข้ามา สั่งการบ้านแล้วนะ
โอเคค่ะ
ให้ส่งตอนนี้เลยนะคะไม่ดองงานนะส่งแล้วส่งในไลน์กลุ่มแล้วแท็กชื่อคุณครูมาไม่ส่งในไลน์ส่วนตัวนะเพราะคุณครูกับนักเรียนไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์นะคุณครูจะมองไม่เห็นนะลูก
ก่อนจากกันทุกคนเปิดไมค์ ต้อง
โอเคไหมคะ
ดูเลยทำความเข้าใจ
โอเคไหมลูก
ว่านักเรียนจะต้องเข้าใจ
วันนี้คุณครูสั่งการบ้านนักเรียนให้นักเรียนส่งในชั่วโมงนี้เลยนะวันนี้คุณครูติดภารกิจคุณครูจะต้องไปประชุมต่อ
เดี๋ยวคุณหนุ่มส่งไปให้
โอเคไหมคะ
นะ บ๊ายบายครับผม
โอเคนักเรียนสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ส่งในชั่วโมงเลยนะเดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจนะโอเคใครไม่เข้าใจ
ส่งคลิปอะไรนะครับ
ยกมือถามคุณครูได้เลย
คลิปอะไรนะครับ
ใช่ไหมคะ
ใครไม่อะไรนะลูก
10ท่าใช่ไหมคะ
ส่งคลิปอะไรเหรอครับ
ส่งคลิปการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
แค่อะไร
10 ท่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คนละ10ท่าท่าละ10วินาที โอเคไหม
แต่ค่ะ
ขา
กระโดดตบใช่ท่าวอร์มไหมคะ
ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อลูกคุณครูให้ใช้ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อก็คือการยืนอยู่ที่หรือว่านั่งทำที่เราเอนตัวเนี่ยบิดตัวอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ คุณครูสอนไปแล้วใช่ไหม แบบพี่อันนี้เลยนี่เห็นป่ะ
7 นาที
แบบพี่เอิร์ธเลยนะพี่เอิร์ธกำลังทำให้ดูแล้วก็กางขาออกก้มหน้าลงไปพี่เอิร์ธก้มหน้าลงมา ก้มหน้าลงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย
นุ้ยโทรมาไหมแอน
จับขาซ้ายสองข้าง1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำแบบพี่เอิร์ธเลยโอเคไหมคนละ10ท่า
ใช้ฟอนต์อะไร
โอเค
โอเคนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ